สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดย้อนพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 10 หากเสด็จพระราชทานปริญญาบัตรแล้วไม่มีคนมาเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2563 เพจ Facebook โบราณนานมาเผยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กองบรรณาธิการนิตยสารดิฉันเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อพระราชทานสัมภาษณ์และฉายพระฉายาลักษณ์ณพระตำหนักนนทบุรีวันที่ 3 กรกฎาคม 2529 ส่งเมื่อยไหมเพคะเวลาพระราชทานปริญญาอันนี้ถามจริงๆคือใหม่ๆก็เมื่อยบ้างเป็นธรรมดาแต่เมื่อคำนึงถึงว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อการศึกษาเราต้องทำให้ดีเพราะทุกครั้งนี้เป็นหนึ่งเพราะเป็นโอกาสของแต่ละคนคนที่จะเข้ามารับแต่ละครั้งนี้ใหม่ทุกคนเป็นโอกาสพิเศษและยินดีของเขาเราต้องยินดีสมมุติพระองค์เสด็จไปพระราชทานปริญญาบัตรแล้วเขาไม่มารับละเพคะเราทำหน้าที่ของเราแล้วหน้าที่ของเราคือไปแจกมาสองคนเราก็ไปไม่ทรงน้อยใจหรือเพคะก็ไม่น้อยใจเราได้ทำหน้าที่ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของสภามหาวิทยาลัยหรือตามพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นผู้แทนพระองค์ถึงมาไม่มีใครรับก็ต้องไปจะมาเอาอารมณ์ไปผูกพันกับงานมันคนละเรื่องครั้งนั้นที่เราเจ็บป่วยโดนแสงไฟย่างหน้าเอาไปไม่ได้หน้าลอกไหม้หมดเลยคือช่างภาพเขาใช้หลอดอัลตราไวโอเลตซึ่งอัลตราไวโอเลตนี้ต้องใส่แว่นอะไรถ้าเผื่อเรา expose เป็นชั่วโมงมันก็ burn เรื่องนี้มันคาดการไม่ได้เขาก็ไม่ได้แกล้งหรอกร้านถ่ายรูปที่เขาประมูลมาเขาก็อยากที่จะคือเป็นครั้งแรกที่เขาทดลองใช้ไฟที่สว่างพอโดยที่ไม่ต้องใช้แฟลชอันนี้เขาอยากจะทำงานให้ดีก็เลยต้องหยุดไปแจกปริญญา1วันพอค่อยยังชั่วค่อยไปแจกต่อวันนั้นที่ burn พระก็ burn ด้วยนะอาพาธไป2องค์อาจารย์ที่ส่งให้ก็ burn คือมันเป็นเรื่องของการผิดพลาดทางเทคนิคไม่มีใครแกล้งอะไรหรอกอย่างตอนที่พระพักไม่เมื่อครั้งเสด็จไปพระราชทานปริญญาบัตรก็มีข่าวออกมาคล้ายๆว่าจะไม่ทรงเสด็จไปพระราชทานอีกก็ที่บอกแล้วไงมันก็เป็นเกียรติอย่างน้อยเราก็ทำคุณประโยชน์แต่อะไรที่ไม่ดีก็ลงที่สมเด็จพระบรมเราก็ถือเป็นเกียรติก็แล้วแต่กุศลที่สร้างก็เป็นวิธีอีกอย่างที่ว่าอะไรที่ไม่เป็นธรรมหรืออะไรที่คือชาติก่อนเราคงทำบุญไม่ค่อยมากหรือเมื่อไหร่เราทำกรรมเขาก็บอกว่าก็รับไปสิ่งใดที่ไม่เป็นความจริงหรือไม่ถูกต้องเราก็เฉยๆหรือปล่อยวางคือวางอุเบกขาบางทีเราไม่อยากรู้เราก็เฉยๆหมดกรรมเมื่อไหร่หรือถ้าเผื่อฟ้าดินเห็นว่าเราจะเป็นประโยชน์แก่แผ่นดินต่อไป ฟ้าดินท่านก็คงแก้ไขปัญหาให้ถ้าท่านเห็นว่าไม่มีความเหมาะสมหรือดวงที่จะไม่มีประโยชน์ต่อแผ่นดินในหน้าที่ใดก็ตามก็ขอให้เราจบก็จบก็ถืออย่างนี้ก็สบายใจไม่ได้คิดอยากจะเป็นอะไรถ้าเผื่อเพื่อฟ้าดินให้รับใช้ประเทศชาติในฐานะใดก็ตามท่านก็คงจะบันดาลให้ทำงานได้ถ้าเผื่อท่านไม่อยากให้ทำงานก็ไปเราก็ไปตามนั้นนั่นมันพวกนิยายพวก Fairy Tale The Handsome Young Prince live with the beautiful princess They live in the beautiful castles and live happily ever after เป็นจินตนาการคนไทยเราอ่านนิยายมากแล้วคิดว่าเรื่องจริงๆแล้ว They live happily ever after หรือเปล่าขณะที่เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2563 สำนักข่าวอิสราเปิดเผยว่าจำนวนผู้เข้ารับปริญญาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปี 2563 ซึ่งมีทั้งหมด 7,756 คนมีผู้เข้าซ้อมรวมจำนวน 3,763 คนคิดเป็นร้อยละ 48.52 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ